สวัสดีครับ พบกับผมต้อกับรายการ How to Pool EP 14 EP นี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งถังกรองทราย Swim Pro Swim Series และวิธีการดูแลรักษาจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยครับ อุปกรณ์จะแบ่งเป็น 2 ชุดประกอบไปด้วย ชุดที่ 1 ถังกรองพร้อมก้านกรองรวมอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ชุดที่ 2 หัว multiport valve พร้อม O-ring เข็มขัด union เกจวัดแรงดัน รวมอยู่ในชุดเดียวกัน 1. วางถังกรองจุดที่จะดำเนินการติดตั้ง 2. ในถังกรองจะมีอุปกรณ์ไว้สำหรับปิดช่องด้านบนของก้านกรองสำหรับกรณีเติมทรายนะครับ 3. จัดเรียงก้านกรองให้ได้ตำแหน่งและเติมทรายตามจำนวนที่ระบุไว้ 4. แกะเอาอุปกรณ์ที่ปิดช่องด้านบนของก้านกรองออก 5. นำหัว multiport valve ติดตั้งเข้ากับถังกรอง 6. รัดด้วยเข็มขัดขันน็อตและยึดให้แน่น 7. ติดตั้งเกจวัดแรงดันถังกรองที่หัว multiport valve 8. นำ union พร้อมท่อต่อเข้ากับหัว multiport valve ท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออก และท่อน้ำทิ้ง ต่อไปจะเป็นวิธีการเปลี่ยนทรายในกรณีทรายหมดอายุการใช้งาน และวิธีการเปลี่ยนก้านกรองกรณีก้านกรองชำรุด หน้าตาก้านกรองก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยครับ 1. ปิดระบบและวาล์วทางดูดทางจ่ายให้เรียบร้อย 2. ขัดยูเนียนที่หัว multiport valve ออก ในส่วนของท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออก และท่อน้ำทิ้ง 3. ถอดเข็มขัดรัดคอถังกรองออก 4. ยกหัว multiport valve ออกจากถังกรอง 5. ขันจุกระบายน้ำทิ้งออก 6. ทำการดูดหรือตักทรายออกจากถังกรองให้หมด 7. ถอดก้านกรองออก ล้างทำความสะอาดก้านกรองและถังกรองให้เรียบร้อย 8. นำชุดก้านกรองและทรายชุดใหม่ใส่ตามลำดับขั้นตอนการติดตั้งถังกรองได้เลยครับ ต่อไปเราจะมาทำความสะอาดถังกรองด้วยวิธีการล้างย้อน หรือที่เราเรียกกันว่าการ backwash ด้วยฟังก์ชันที่หัว multiport valve 1. ปิดปั๊มน้ำ 2. โยกคันบังคับที่หัว multiport valve จากตำแหน่งฟิลเตอร์ไปที่ตำแหน่ง backwash 3. เปิดวาล์วท่อน้ำทิ้งถังกรอง 4. เปิดปั๊มน้ำประมาณ 2-3 นาที สังเกตความสะอาดของสีน้ำภายในกระป๋องแก้ว 5. ปิดปั๊มน้ำ 6. โยกคันบังคับจากตำแหน่ง backwash ไปที่ตำแหน่ง rinse 7. เปิดปั๊มน้ำประมาณ 1-2 นาที สังเกตสีน้ำที่กระป๋องแก้ว 8. ปิดปั๊มน้ำ 9. โยกคันบังคับไปที่ตำแหน่งฟิลเตอร์ 10. เปิดปั๊มน้ำ EP นี้หากใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ